สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน ผมธนเมธ ภิญญาคงพงศินยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเฝ้าเดี่ยว ประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2021 ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าพระผู้สร้าง ในพระธรรมสดุดีบทที่ 115 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8
ข้าแต่พระเจ้ามิใช่แก่เรา ข้าพระองค์มิใช่แก่เราข้าพระองค์พระเจ้าข้าแต่ขอถวายพระสิริ แด่พระนามของพระองค์ เพราะเห็นแก่ความรักมั่นคงของพระองค์และความสัตย์สุจริตของพระองค์ ทำไมบรรดาประชาชาติจะกล่าวว่าพระเจ้าของเขาทั้งหลายอยู่ไหนเล่า แต่พระเจ้าของเราทั้งหลายอยู่ในฟ้าสวรรค์ สิ่งใดที่พระองค์พอพระทัยพระองค์ก็ทรงกระทำรูปเคารพของคนเหล่านั้นเป็นเงินและทองคำ เป็นหัตถกรรมของมนุษย์ รูปเหล่านั้นมีปาก แต่พูดไม่ได้ มีตา แต่ดูไม่ได้ มีหู แต่ฟังไม่ได้ยิน มีจมูก แต่ดมไม่ได้ มีมือ แต่คลำไม่ได้ มีเท้า แต่เดินไม่ได้ รูปเหล่านั้นทำเสียงในคอไม่ได้ ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น บรรดาผู้ที่วางใจในรูปเหล่านั้นก็เช่นกัน
สดุดีบทนี้เป็นการสรรเสริญพระเจ้า พระผู้มีความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อต่อผู้ที่เชื่อ วางใจในพระองค์อยู่ตลอดเวลา อีกทั้งกล่าวถึงฤทธานุภาพ อันยิ่งใหญ่ ของพระเจ้าพระผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง เปรียบเทียบกับความอ่อนแอไร้สาระของ รูปเคารพที่สร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์ไม่สามารถช่วยตัวเอง ได้ บทเพลงนี้ใช้ร้องสรรเสริญในพระวิหารของซาโลมอน หรือใช้ร้องเนื่องในการถวายพระวิหารหลังที่สองที่สร้างสำเร็จในสมัยของเอสรา ในปีที่ 6 แห่งรัชกาลดาริอัส พระราชา การเฝ้าเดี่ยวครั้งนี้แบ่งออกเป็น3ประการสำคัญด้วยกันคือ ประการที่1พระเจ้า พระผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง ประการที่2พระเจ้าพระผู้สร้างมนุษย์ มนุษย์ผู้สร้างรูปเคารพ ในประการที่3พระเจ้าทรงให้ผู้สร้างรูปเคารพต้องอับอาย เรามาดูในประการที่1กันครับ พระเจ้าพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง ในสดุดีบทที่115ข้อที่1ถึงข้อที่3ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอถวายสรรเสริญสาธุการแด่พระนามของพระองค์ ในความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระองค์บรรดาประชาชาติถามว่า พระเจ้าของข้าพระองค์ อยู่ที่ไหน เรารู้ว่าพระเจ้าของเราทั้งหลายอยู่ในชั้นฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งตามน้ำพระทัยของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็น ฟ้าสวรรค์ แผ่นดินโลก มนุษย์ สัตว์ต่างๆต้นไม้พืชพันธุ์ทุกชนิด และธรรมชาติต่างๆไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินไปหรือทำไม่ได้ในพระนามของพระองค์ ใน เยเรมีย์บทที่32ข้อที่17ก็ได้ บันทึกยืนยันไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้า คือพระองค์เองผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกด้วยฤทธานุภาพใหญ่ยิ่งของพระองค์ และด้วยพระหัตถ์ซึ่งเหยียดออกของพระองค์สำหรับพระองค์ไม่มีสิ่งใด ที่ยากเกิน ในประการที่สองพระเจ้าพระผู้สร้างมนุษย์ มนุษย์ผู้สร้างรูปเคารพ ใน สดุดีบทที่115ข้อที่4ถึงข้อที่7รูปเคารพเหล่านั้นสร้างด้วยเงินและทองคำ เป็นฝีมือของมนุษย์ทำขึ้นมาเอง มีปากแต่ก็พูดไม่ได้ มีตาแต่ดูไม่ได้ มีหูแต่ฟังไม่ได้ยินมีจมูกแต่ดมกลิ่น ไม่ได้ มีมือแต่จับต้องอะไรไม่ได้ มีเท้าแต่ก็เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ ร้องเพลงทำเสียงสูงต่ำในลำคอ ก็ไม่ได้ ดูแล้วก็เหมือนรูป ปั้นที่ทำขึ้นมาธรรมดานั่นเอง ใน สดุดี บทที่135ข้อที่15ก็ได้บันทึกยืนยันไว้เกี่ยวกับรูปเคารพว่า รูปเคารพของบรรดาประชาชาติเป็นเงินและทองคำ เป็นหัตถกรรมของมนุษย์ แทนที่พวกเขาจะกราบไหว้พระเจ้าผู้สร้างพวกเขา ขึ้นมา แต่กลับทำสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนในสายพระเนตรของพระเจ้าคือไปกราบไหว้รูปเคารพที่พวกมนุษย์สร้างขึ้นมา ในประการที่สาม พระเจ้าทรงให้ผู้สร้างรูปเคารพต้องอับอาย ใน สดุดีบทที่115ข้อที่8ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น บรรดาผู้ที่วางใจในรูปเหล่านั้น ก็เช่นกัน ผู้ที่ทำรูปเคารพและไหว้บูชารูปเหล่านั้น บั้นปลายชีวิตจะพินาศสูญสิ้นทั้งชีวิตและ จิตวิญญาณ ทั้งร่างกายก็สูญสิ้นไปด้วย ใน อิสยาห์ บทที่ 44 ข้อที่ 9 และข้อที่ 18 ก็ได้บันทึกยืนยันไว้ว่า บรรดาผู้ที่ทำรูปเคารพก็เป็นศูนย์ และสิ่งที่เขาปิติยินดีนั้นก็ไม่เป็น ประโยชน์ พยานของเขานั้น ทั้งไม่เห็นและไม่รู้ เพื่อเขาจะต้องอับอาย เขาทั้งหลาย ไม่รู้ หรือเขาทั้งหลายไม่เข้าใจ เพราะตาของเขา ถูกปิด เขาจึงเห็นอะไรไม่ได้ และจิตใจของเขาเล่า ก็ถูกปิด เขาจึงเข้าใจ ไม่ได้ ผู้ที่ทำรูปเคารพก็กินลม กินแล้ง ไร้สาระไม่มีอะไรเลย และสิ่งที่เขาทำนั้น ถึงจะ สำเร็จขึ้นมาก็ไม่ได้มีประโยชน์เพราะว่า ทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่รู้ไม่เห็นไม่มีอำนาจ ช่วยพวกเขาเองก็ไม่ได้ช่วยใครก็ไม่ได้ มีแต่ทำความอับอายให้พวกเขาเหล่านั้น เขาทั้งหลาย ไม่รู้และไม่เข้าใจ ว่าเขานั้นทำอะไร ขึ้นมา เพราะตาของพวกเขานั้นบอดสนิท มืดมิดแยกไม่ออกว่าอันไหนชั่ว อันไหนดีอันไหนมืดอันไหน สว่าง เขา จึง เหมือนกับคน ไม่รู้อะไรเลย และจิตใจของเขา ก็บอดมืดเหมือนตาของเขาเช่นกัน เขาจึงเข้าใจไม่ได้ว่า พระเจ้าคือผู้ที่สร้างทุกสรรพสิ่ง เป็นผู้ที่ให้ พระพร และเป็นผู้ที่ให้ความพินาศและความอับอาย ถ้าพระองค์นั้น จะทรง พอพระทัยหรือไม่พอพระทัยทุกอย่างอยู่ที่พระองค์ทั้งสิ้น บทเรียน สอนใจ ให้เรามีพระเจ้าเดียว รักพระองค์สุดจิตสุดใจสุดความคิด ไม่มีพระอื่นนอกจากพระองค์เท่านั้น ใน มัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 24 ก็ให้ความรู้และความเข้าใจกับเราว่า ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่าจะ ชัง นายข้างหนึ่ง และจะรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือจะนับถือนาย ฝ่ายหนึ่ง และจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านจะ ปฏิบัติพระเจ้าและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ ร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการพระเจ้า พระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมีบทเรียนนี้มาย้ำเตือนให้เรานั้นรักพระองค์สุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดให้เรานั้น รักพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดของเราเพียงพระองค์เดียว ไม่มีพระอื่นเราจะไม่เป็น ข้าสองเจ้า บ่าวสองนาย เพราะเรามีพระองค์เป็นพระเจ้าที่ปกป้องดูแลเราตลอดเวลา ตั้งแต่ อดีตปัจจุบันและอนาคตสืบๆไป ด้วยความรัก ความเมตตาของพระองค์เราอธิษฐาน ทูลขอขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ